ครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจที่ต้องบอกว่านี่เป็นนวัตกรรมของโลกยุคใหม่อย่างแท้จริง กลุ่มปตท เจ็ด บริษัทนะครับเขายกทัพแสดงนวัตกรรมเพื่อสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนในงานที่ชื่อว่า พี ที ที Group Innovation for สองพันยี่สิบสาม จุดพลังสร้างอนาคตขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน ซึ่งในงานนี้นะครับจะเป็นการแสดงนวัตกรรมและก็ผลสำเร็จของโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของกลุ่มปตท ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางปตทเองและก็บริษัทในกลุ่ม ร่วมกันรวมพลังกันช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจชุมชน พัฒนาความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชน หลังได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาเป็นระยะเวลานาน ตอนนี้มันมีอะไรคืบหน้าบ้าง มีอะไรให้โชว์บ้างติดตามจากรายงานครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชนจัดงาน พี ที ที Group Innovation for Future Society สองพันยี่สิบสาม จุดพลังสร้างอนาคต ขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน แสดงนวัตกรรมและผลสำเร็จของโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม กลุ่มปตท โดยมีนายอรรถพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทในกลุ่มปตท ผู้นำชุมชน และสมาชิกชุมชนจาก สี่สิบห้า พื้นที่เครือข่าย รวมถึงเยาวชนจากโครงการ Restart Thailand เข้าร่วมงานณปตทสำนักงานใหญ่ ในงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน มีการจัดแสดงนวัตกรรม และผลสำเร็จของโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท ที่ได้ดำเนินมาตลอดเป็นระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงเป็นการนำนวัตกรรมและองค์ความรู้ของกลุ่มปตท และองค์ความรู้ของชุมชนที่เกิดขึ้นในโครงการ พัฒนาเป็นจุดเรียนรู้ สิบสอง พื้นที่ มาจุดประกายให้ผู้ที่ร่วมงานได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อขยายพื้นที่สร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนอื่นๆได้ต่อไป ผ่านพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการ สาม โซน ประกอบด้วย โซนที่ หนึ่ง นวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยกลุ่มปตท และพื้นที่เรียนรู้ชุมชน โซนที่ สอง การท่องเที่ยวโดยชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน และโซนที่ สาม ตลาดนัดชุมชน นอกจากนี้ยังมีเวทีเสวนาเพื่อให้ชุมชนได้แบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินโครงการ รวมถึงได้รับเกียรติจากวิทยากรภายนอก ที่เป็นต้นแบบการพัฒนาการเกษตร การตลาดชุมชน และการท่องเที่ยวชุมชน มาร่วมเติมเต็มเรื่องราวการพัฒนาชุมชนที่น่าสนใจอีกด้วย
ประเทศไทยก็เจอเรื่องสภาวะโควิดนะครับ เราเลยนึกถึงโครงการที่อยากจะเข้าไปช่วยชุมชนนะซึ่งแน่นอนก็ได้รับผลกระทบจากจากเรื่องเชื้อโควิดนี้ก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้งโครงการที่เรียกว่าโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มนะฮะซึ่งจะใช้องค์ความรู้ของกลุ่มปตท หลาย ๆ บริษัทนะที่เรามีองค์ความรู้อยู่เนี่ยประสานร่วมกันบูรณาการร่วมกันกับองค์ความรู้ของชาวบ้าน เพื่อช่วยยกระดับพื้นฐานทางเศรษฐกิจของชุมชนนะครับ เราตั้งเป้าไว้ว่าให้เขาสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นจากฐานเดิมเนี่ยอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละชุมชนที่เราเข้าไปช่วยพัฒนานะครับ ซึ่งมาถึงวันนี้โครงการก็ดำเนินงานมา สาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะฉะนั้นงานในวันนี้ก็เป็นการนำเอาผลงานนะครับของโครงการต่างๆนะครับ มาจัดแสดงนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็สามารถพัฒนาชุมชนได้ สี่สิบห้า ชุมชนนะใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแล้วก็เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน นั่นหมายถึงว่าเมื่อปตทถอยออกมาแล้วเนี่ยชุมชนสามารถเดินต่อไปได้ด้วยตัวเขาเอง